นี้นะครับทางใต้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการสะสมอาหารเนาะเพราะว่าบางส่วนก็เร่งรีบนะครับ หลังจากที่ แปลงทุเรียนนะครับทางใต้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นใต้ตอนล่างเนาะที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็มีหลายหลายแปลงนะครับ ตายยกแปลงเลยนะครับ ของผมก็ได้รับผลกระทบ ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ที่สวนก็เราอยู่ในช่วงของ การทำใบเนี่ยครับของผมนี่เริ่มที่จะปริใบที่2เนาะเพราะว่าในฤดูเดี๋ยวผมคิดว่าไม่น่าจะทันนะครับ เนื่องจากหลายๆอย่างเนาะใบมันมาแค่ชุดเดียวเองนะครับ ตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมา ก็หลายเดือนมาแล้วนะครับ ประมาณ4เดือนแล้วได้ใบแค่1ชุดนะครับ ผมก็เลย ต้องการทำชุดใบอีก2ชุดนะครับ หรืออีก1ชุด แล้วก็ หลังจากนั้นก็ขอแค่ครึ่งใบหรือออกมาปะปายนิดหน่อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ นี่ก็ผมอยู่ทุเรียนแปลงเล็กเนาะพอดีว่ามาดู ทุเรียนฝั่งนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงใหญ่แหละครับ แล้วก็ ตอนเช้าแปลงใหญ่ก็กระตุ้นใบชุด2เนาะอยู่ในช่วงของการเริ่มปลิ หางปลาบ้างนะครับ บางต้นแต่ว่าปัญหาก็คือมาไม่พร้อมกันนะครับ ทั้งแปลง บางต้นก็ กำลังจะมาบางต้นก็ยังนิ่งๆ หรืออาจจะรออีก2สัปดาห์นะครับ ก็ ไม่น่าจะทันในฤดูกาลของทางใต้แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำสารเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ้นเดือนธันวาของทุกปีเนาะประมาณวันที่30 31 1 2ประมาณ4วันเนี่ยผมจะทำสาร ในใบชุดที่2หรือ2ครึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่2นะครับ ตอนนี้ก็ใบ ผมได้แค่1ใบเองนะทุเรียนแปลง ใหญ่เนี่ยครับ ก็ เลยวางแผนไปทำทวายพร้อมกับนครศรีธรรมราชนะครับ พร้อมกับท่าศาลาคิดว่าน่าจะประมาณปลายเมษาเนาะ ก็กลางๆปลายเมษานะครับ เราทำสารกัน เพราะว่า ผมก็เลยเข้าจังหวะพอดีวางแผนไว้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ 2-3 รอบแล้วว่าจะไปทำทวายลองดูเนาะก็ปีนี้ก็เข้าจังหวะพอดีเนาะ ก็เลย ได้โอกาสนะครับ เดี๋ยวจะไปวางแผนทำทวายกัน เพราะว่าต้องทำต้นให้สมบูรณ์ด้วย ได้รับความเสียหายจากชุดใบนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ตายก็ 14-15 ต้นนะครับ ก็สวัสดี ด้วยนะครับ อันนี้คุณกฤษดากิ่งโพก็สวัสดีนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับทางนั้นทางนี้ก็ สาหัสอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้รับความเสียหายเยอะนะครับ สงขลานี่ก็ตายหลายแปลงมากนะครับ ในบ้านนี่ 3-4 ไร่บางแปลงนี่เรียบเลยนะครับ ไม่สามารถปลูกทุเรียนได้แล้ว พื้นที่อยู่ริมแม่น้ำริมลำธารเล็กๆเนี่ยนะครับ น้ำมัน เยอะมากเลยลำธารมันพัดเอาทรายนะครับทรายหยาบเนี่ยทรายละเอียดเนี่ยนะครับ ขึ้นเข้าในแปลงสวนทุเรียนเนี่ย พื้นที่ 3-4 ไร่เนี่ยนะครับทรายเต็มทั้งแปลงเลย ไม่สามารถปลูกทุเรียนได้อีกแล้ว นะครับ ของน้าเนี่ยก็เรียบเลยนะครับ ผมเคยไลฟ์สดครั้งก่อนประมาณเกือบเดือนแล้ว ผมไลฟ์สดนะครับ แปลงนั้นก็ ไม่สามารถปลูกทุเรียนได้อีกแล้วนะครับ ก็ พื้นที่ นะครับ ธรรมชาติเปลี่ยนพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปปลูกปาล์มได้เท่านั้น เพราะว่าอยู่ริม ลำธารเล็ก แต่เวลามันเกิดอุทกภัย10 ปีครั้งเนี่ยมันโหดนะครับ มันเปลี่ยนหมดเลยจากดินร่วนบนทรายเนี่ยก็เท่ากับเป็นพื้นทรายเลยเหมือนอยู่ในลำธารนะครับ พื้นดิน ก็ไม่สามารถปลูกทุเรียนได้แล้ว ก็สวัสดีสมาชิก 11 ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เตรียมใบกันนะครับ ก็ใครที่ทำสารไปแล้วก็ พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ปีนี้คาดว่า อากาศก็ จากทางตะวันออกนะครับ ก็รู้สึกว่าจะออกดอกยากนะครับ ปีนี้ทางตะวันออกเนาะเพราะว่าอากาศ ทุกๆปีเนี่ยผมจะสังเกตว่าทางตะวันออกเจออากาศแบบไหนทางใต้เราก็เจออากาศแบบนั้นนะครับ หมายถึงว่า พฤติกรรมของการออกดอกทุเรียนเนี่ยมันออกยากนะครับ ทางใต้ก็ออกยาก ก็คล้ายๆกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ย เคยไปจันทบุรีแล้วนะครับ อากาศก็คล้ายๆคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ มีป่ามีธรรมชาติเยอะมาก ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ลำบากอยู่เหมือนกันเนาะ วันนี้ก็มาดูทุเรียนเล็กนะครับ อันนี้ของน้องสาวเนาะก็ผมแซมฝรั่งนะครับนี่ผมแซมฝรั่งกิมจูเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเกือบ200ต้น200หลุมได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเราเคยทำฝรั่งเนาะเมื่อก่อนตอนแปลงใหญ่นะผมเคยปลูกฝรั่งกิมจู อันนี้ก็ลงแบบกิมจูไส้ขาวธรรมดากับไส้แดงนะครับไส้แดงก็ฝั่งนู้นประมาณเกือบ50หลุม ก็อันนี้ก็เราเอารายได้ระหว่างที่เรารอทุเรียนพวกนี้นะครับ โอเค อันนู้นก็เป็นร้านผมเนาะผมจะย้ายร้านเคมีเกษตรมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็ให้ช่างขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ เนี่ยหมดไปเยอะแล้วนะครับ ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ผมก็ ให้ช่างประกอบไว้ก่อนนะครับ ตามงบ เพราะว่า พวกนี้ผมไปเซ้งมาเนาะเซ้งเหล็กมา จากที่อื่นนะครับ เป็นของโรงงานเนาะเซ้งมาแล้วก็มา modify ให้ช่าง modify ก็เดี๋ยวรอหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ไปไหนเนาะมีงานแบบว่า ช่วยเหลือญาติๆในหมู่บ้านนี้นะครับ พวกเนี้ยพวกงาน พวกเกษตรอำเภอลงพื้นที่แปลงชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ต้องพาเกษตรอำเภอเดินดูพวกเนี้ยเก็บข้อมูลแปลงที่เสียหายเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปาเกษตรลงนะครับเขาจ่ายให้เนาะต้นละ200นะครับ ถ้าทุเรียนไม่ถึง1 ไร่เนาะเขาจ่ายเป็นรายต้นนะครับ แค่ก็ยังดีเนาะ ได้เอาตังค์ไปซื้อ พวกเนี้ยต้นพันธุ์มาซ่อม ของผมตายไป14-15 ต้นนะครับ ก็ถือว่ายังรับได้อยู่แต่ว่า คือผมเนี่ยมันผ่านตรงเนี้ยมาแล้วนะครับ พวกนี้ทุเรียนตายไปไฟท็อปตายพวกเนี้ยยืนต้นตาย นะครับ บางทีก็ตายทั้งกลมแบกลูกพวกเนี้ยผมผ่านพวกเนี้ย ผมข้ามตรงนี้มาแล้ว มันตายก็ปลูกใหม่นะครับ ตาย1ต้นปลูก2ตาย2ปลูก3พวกเนี้ยครับ ตาย10ปลูก20ก็ประมาณเนี้ยเนาะ คือผมข้ามพวกนี้ไปแล้ว ผมไม่ค่อยจะกังวลพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ ให้กำลังใจสมาชิกที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์ธรรมชาติเนาะเราก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ก็แก้ไขบางพื้นที่ก็ไม่สามารถปลูกทุเรียนได้แล้ว ก็สู้ๆนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นพืชที่ ลงทุนน้อยกว่า ก็เช่นพวกปาล์มพวกยางพาราพวกนี้ โอเคนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงเล็กเนาะของน้องสาวนะครับ ก็นิดหน่อยเนาะมี 2-3 แถวเองนะครับ ก็ เราแบ่งที่ให้นิดนึงเนาะให้น้องได้ปลูกแบบไว้กินในครัวเรือนเนี่ย ก็ประมาณเกือบ30 ต้นเนาะ28 ต้นได้นะครับ นี่ก็ปลูกเมษาเนาะเราไปซื้อต้น200 บาทนะครับ ต้น1,200 บาท เราปลูกประมาณเมษาเนาะ ก็เมษาประมาณเดือน4นะครับ อันนี้ก็ เดือนที่12ก็ประมาณหลายเดือนแล้วเนาะครึ่งปีละ ก็ทักทายสวัสดีนะครับ ก็ ขออภัยด้วยเนาะผมไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคลิปใดๆออกมาเลยในช่องเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าติดปัญหาหรืออยากสอบถามปรึกษาอะไรก็แชทก็มาได้นะครับ ในเพจเลยนะครับ ก็ชื่อเดียวกันเนาะนะครับ ในเพจ Facebook ก็ทักมา ก็มีอะไรที่ผมรู้นะผมก็บอกหมดนะครับ แล้วก็ ไม่มีการกักใดๆทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าทุเรียน100ปัญหานะครับ100อาจารย์ 1,000 ครู เทคนิคแต่ละเทคนิคนี่ ใช้ได้หมดนะครับ อยู่ที่เราประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็เร่งสะสมอาหารกันเนาะผมคิดว่า หลังจากนี้พยากรณ์อากาศ ก็ปี69เนี่ยนะครับ ผมได้ นั่งเรียนกับอาจารย์มาสัก 5-6 ปีละ ปี69ไม่แล้งนะครับ ไม่แล้งอาจารย์ confirm ว่าไม่แล้งนะครับ อากาศล่วงหน้าเลยเนาะอาจารย์บอกว่า ไม่ใช่ร้อนแล้งนะครับ ผมฟังของอาจารย์ดร.วัฒนานะครับ ก็อาจารย์บอกว่าปี69เนี่ยไม่ได้เป็นร้อนแล้งเลยนะครับ ก็ฝนยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่อันนี้ก็ วางแผนล่วงหน้าเนาะคนที่มีพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับ ก็เตรียมตัวเนาะก็ไม่ค่อยจะ ถือว่าข่าวดีเนาะผมคิดว่าไม่ค่อยจะวิกฤตเรื่องน้ำเท่าไหร่ถ้าไม่แล้งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอุปสรรคในการช่วงจังหวะพวกดอก วงดอกบานพวกนี้นะทำลำบากหน่อยนะครับ ก็ทักทายด้วยนะครับ สมาชิก ก็ติดตรงไหนก็ พิมพ์ก็มาได้นะครับในไลฟ์ก็ได้นะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าถนนเนาะเส้นนี้ก็เป็นเส้นรองนะครับ ซ้ายก็ไปพัทลุงเนาะขวาก็ไปสตูล นะครับ ก็ทะลุกันหมด บ้านคนก็ไม่ค่อยมีนะครับ ฝั่งนี้ก็ บ้านยังน้อยอยู่เนาะหมู่บ้านผมเนี่ยยังชนบทมาก ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ใครที่ เตรียมลงสารก็สะสมเยอะๆนะครับ ก็ใบเพสลาดก็จัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เขาพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ 24 25 นะครับ 25 ผมคิดว่า 25 เที่ยงคืนพรุ่งนี้ 25 นะครับ แล้วก็เที่ยงคืนเนาะของวันที่ 26ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ทางใต้มีโอกาสเจอฝนนะครับ เที่ยงคืน แล้วก็วันที่ 26 27 เนี่ย เขาประกาศฝนหนักนะครับ ก็มีโอกาสตก สูงมากนะครับ 90% มีโอกาสตก นะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาจนถึง 3 จังหวัดนะครับ อันนี้เนาะ ลองดูนะครับลุ้นกันว่าเราอยู่พื้นที่ไหนนะครับแต่ว่า มีโอกาสน้ำท่วมไหมไม่มีโอกาสน้ำท่วมนะครับ แค่ไหลไม่ทันเนาะแค่ไหลไม่ทันท่วมที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะไม่มีละ นะครับ อันนี้ข้อมูลจาก อาจารย์ดร.วัฒนานะครับ ผมฟังทุก ค่ำเลยนะครับ ทุกคืนเลย เวลาเขา ไลฟ์สดพยากรณ์อากาศล่วงหน้า10 วัน ที่เหลือก็คิดว่าน่าจะประมาณสิ้นปีเนาะ ฝนจะลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาจังหวะการลงสารเนาะ นครศรีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโฉบสารกันบ้างแล้วน่าจะแบบลงสารไปนานแล้ว ของเราก็สงขลาลงไปถึง3จังหวัดนะครับ ก็ล่าช้าและก็ได้รับความเสียหาย จากน้ำท่วมนะครับ ฝนตกเยอะก็ถ่ายใบนะครับ ถ่ายใบอาการถ่ายใบเป็นทุกสวนทุกแปลง นะครับ ของผมก็ได้ใบชุดหนึ่งเนาะก็เลยต้องวางแผนไปทำทวายนะครับ พร้อมกับนครศรี เดี๋ยวค่อยมาแชร์ประสบการณ์เนาะทวายนะครับ ก็ไม่เคยทำนะครับ ก็เหมือนกัน แค่เราเปลี่ยนเดือนนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างหมดเลย เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ กับในฤดูแค่เปลี่ยนเดือนลงสาร นะครับ ขยับลงไปนะครับ ขยับ เดือนที่เราลงสารเนี่ยออกไป นะครับ ถ้าเราได้ใบ2ชุดเราก็ เพิ่มชุดใบอีก1ชุดนะครับ ก็ใช้เวลา2เดือนก็ ล่าออกไป อันนี้ก็ทวายก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ทำเหมือนมันกันหมดเลยนะครับ สะสมอาหารก็เยอะหน่อยเนาะทวายเนี่ยก็ลงทุนเยอะกว่าในฤดูนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าแต่ว่าไม่ต่างกันนะครับ โอเค ใครมีอะไรจะคุยหรือจะปรึกษาอะไรก็คุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ทุเรียนเนี่ย มันเรียนไม่จบ อันนี้คำพูดนี้ใช้ได้จริง ๆ นะครับ ตอนนี้ทาง ตะวันออกก็น่าจะเริ่มดอกบานกันแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะ บางแปลงก็ปัดดอกบางแปลงก็เริ่ม เข้าสู่หางแย้ไหมบ้างนะครับ บางแปลงก็ผมคิดว่าน่าจะขึ้นลูกไปแล้วนะครับ แปลงที่ ของภาคตะวันออกเนี่ย เริ่มที่จะหางแย้ไหม ขึ้นลูกนะครับ ขึ้นลูก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์นี้ผมขอจบประมาณนี้ก่อนเนาะ ที่เหลือก็ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าจะถามยังไงก็พิมพ์เข้ามาในนี้ได้นะครับ คอมเมนต์ เดี๋ยวผมว่างๆเนี่ยเข้าไปตอบให้นะครับ ทุกท่าน โอเคนะครับ ก็ไลฟ์นี้ขออนุญาตจบประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ